วันนี้จูเนียร์มาเที่ยวไหนครับ
มาเที่ยว
มาดูปลาใช่ไหมลูกแล้วก็มาดูไดโนเสาร์เนาะ
แม่
อันนี้เรามาเที่ยวกันที่เซ็นทรัลนะคะเขาก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์จำลองเนาะ แล้วก็มาดูไดโนเสาร์เนาะ อันนี้เรามาเที่ยวกันที่เซ็นทรัลนะคะเขาก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์จำลองเนาะ
แม่บาฉันบา
ไปให้เพื่อนๆดูมีปลาอะไรบ้าง อู้อันนี้เป็นโลมาปากขวดนะคะ เป็นแบบนี้อันนี้เสียงร้องเขา อันนี้อะไรอะลูกเอามายืนดูสิ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปยืนในปากแล้วปากฉลามแน่เลยอันนี้ ว้าว ดูเนี่ยจูเนียร์ฉลามจริงๆจะใหญ่แบบนี้เลยนะลูก อันนี้น่าจะเป็นปลาฉลามใช่ไหมครับ
แค่ปลาฉลาม
ไปอ่านป้ายดูซิเขาเป็นปลาฉลามอะไร
ฉลาม
ตัวใหญ่มาก
ไม่ลองไปอ่านดู
ปลานี้ไม่เห็นมีป้ายบอกเลยอ่ะ
ไหน
ฉลามเนาะอันนี้
ฉลาม
โอ้โหตัวใหญ่ด้วยลูก
shark water shark
จูเนียร์เห็นหางเขาไหมลูก
หางดิ้นได้
อันหางดิ้นได้
นี่แหละถ้าอยู่ในทะเลมันก็จะตัวใหญ่อย่างนี้แหละ
ตัวเท่านี้ไหม
ว่า
ก็จะใหญ่กว่านี้ เท่านี้ก็กินคนได้สบายแล้ว
นี่ ก็สบายแล้วกินเรา นี่มาดูสิงโตทะเลนี่
โหนี่อะไรอ่ะ
โอ้ยนี่วาฬ
ไม่เห็นมี
ไปดูวาฬ
ไดโนเสาร์แล้วเข้าฝั่งทางโน้น เนี่ยจูเนียร์ดูอะไรครับเนี่ย อันนี้จะเป็นม้าลาย
มีน้ำมากมาย
อันนี้เป็นม้าลาย ยีราฟ <laughs> แม่พูดผิดอันนี้เป็นยีราฟใช่ไหมหนูไปยืนตรงนั้นเลยลูกเดี๋ยวแม่จะถ่ายหนู
กลัวมันจะหลุด
ตัวใหญ่มากเลยเหมือนที่สวนสัตว์ไหมลูก เหมือนที่สวนสัตว์ไหมโอ้โห อ่ะปลาวาฬร้อง จูเนียร์ดูม้าลาย โอ้ ลายสวยมากเลย
ร้องบางมัน
อันนี้ตัวอะไรนี่ลูกพี่ดู
กวางแม่ กวาง
อิมพาลา แล้วก็ตัวนี้จะเป็น
กวาง
เป็นสัตว์
แม่กวางเหมือนกัน
ใช่
เด็กก็เหมือนเนาะ
อันนี้จะเป็นแพนกวินจักรพรรดินะนกแพนกวินเห็นไหมลูก
แล้วใครตรงกลางเหรอแม่
ตัวใหญ่อันนั้นอะไรปะ
สิงโตทะเล
สิงโตทะเลนะเสียงเขาร้องเห็นไหมลูก น่ากลัวไหมเสียง <laughs> เนี่ยกลัวเสียง
เหมือน
กลัวไหมลูก
ตัวแม่
กลัวเสียงเหรอเอาไปดูปลาดีกว่า
ดิ้นไม่ได้
ของไม่ได้
ไปดูปลานีโม่ อุ๊ย
ปลาเดโมไม่
แล้วก็อันนี้จะเป็นเต่าทะเลเห็นไหมลูก โอ้ปลานีโน่สวยจังเลย
ปลาเนี่ยไม่เห็นมีเสียงเลย
อันนี้เป็นปลาการ์ตูนลูกไม่มีเสียง
น้ำเหมือน
นี่เป็นปลาการ์ตูน โอ้ไป
เราอยากดูไดโนเสาร์หมา
ไดโนเสาร์อยู่ข้างในนู่นเดี๋ยวแม่พาไป นี่ดูโลมาก่อน ปลาวาฬปลาวาฬหลังค่อม เนี่ยนะเดี๋ยวแม่ถ่ายไกลๆดูดิใหญ่มาก
แม่เรายังไม่ได้ดูนั้นเลยอ่ะ
เอาไปดิไปดูใกล้ๆไปลูกไป
อันนั้นน่ะ
ไหนดูดิป๊าป๊ายืนตรงข้างหลัง ใหญ่มาก อันนี้เป็นปลาวาฬนะคะตัวใหญ่มาก ดูจูเนียร์ <laughs> จูเนียร์กลัว
ว้าวใหญ่มาก
ไป อันนี้เป็นไฮยีน่าลายจุด น่ารักจังเลย
เนี่ยกินคนนะนี่
<laughs> น่ารักจังเลย
เนี่ย หมาน่ะกินคนนี่
น่ารัก เอามาให้แม่ถือก็ได้ลูกเอาใส่แบบนั้นก็ได้เท่ ครับ อุ้ยเสือ
เนี่ย ดาว
อันนี้เสือดาวแอฟริกา
แทกเลยแทก
พระ
นะ
เขาน่าจะจำลองจากตัวจริงน่าจะไซส์เนี่ยเนาะ
ใหญ่อันนี้อุ้ยอนาคอนด้า
โอ
ดูอ้นาคอนด้าดิ นี่แหละเขาเรียกงูอนาคอนด้า
หูตัวใหญ่มาก
ชื่อมันอนาคอนด้า มา ไม่มาแล้วมาหาเรื่องนี้ พยายามไม่เปิดหัว
อันนี้นี่
นี่แมมมอส
เนี่ย โอ้
แต่
อันนี้ช้างแมมมอส
แมมมอสมาแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็ว เฮ้ยกระพริบตาได้ด้วยตัวเนี้ย
โอ้
ทุกคนจะ ขังอยู่ลูก
โหอันนี้อะไรครับ อันนี้อะไรป๊าอูฐ
นี่ก็อูดไป
โอ้โหตัวใหญ่มาก
จะใกล้ๆเลยอ่ะ ไม่กล้าจะเป็นหุ่นเฉยๆหุ่นนะเนี่ย ไม่ใช่ของจริงนะ
จูเนียร์เริ่มกลัว
ว้าของจริงก็วิ่งได้ขนาดนี้ขังมันอยู่เลย
ตัวใหญ่มาก
เนี่ยถ้าของจริงมันออกมากินเราหมดแล้วเนี่ย
โอ้อันนี้อะไรเนี่ย
นี่ไงสิงโต
ไลออน
ไลออนเนี่ยไลออนที่หนู
กลัวไหม ตัวใหญ่มากเลยใหญ่เหมือนที่เราไปดูที่สวนสัตว์ของจริงเลยเห็นไหม
อ่า
โอ้ดูตาเขาสิ อันนี้อะไรอันนี้เสือ
อันนี้สิงโตตัวเมียนี่
เอาเหรอ สิงโตตัวเมีย อันนี้เสือ
โอ้เสือดาวลงเลย
เขาก็จะมีเสียงร้องให้เรา ฟังด้วย
ไหน
อันนี้ตัวเมียใช่ไหมพี่
ตัวผู้จะมี
ตัวผู้ อันนี้เสือดาว
งานจัดที่เซ็นทรัลโคราชนะคะใครอยากรับชมนะคะแบบจูเนียร์สามารถไปรับชมกันได้เลยวันนี้จูเนียร์ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ